เปิดประวัติเมฆ วินัย ไกรบุตร ปิดตำนานพระเอกร้อยล้านนักสู้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อพระเอกร้อยล้านเมฆ วินัย ไกรบุตรได้เสียชีวิตอย่างสงบ จากไปในวัย ห้าสิบสี่ ปี เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวสู้สุดใจกับอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองมานานหลายปี ซึ่งข่าวเศร้าดังเก่าก็ได้สร้างความเศร้าเสียใจให้กับครอบครัว เพื่อนๆและแฟนๆของนักแสดงหนุ่มอย่างมากมาย วันนี้ วี วี่ News ขอย้อนประวัติของนักแสดงหนุ่มผู้สร้างตำนาน เป็นพระเอกร้อยล้านให้กับวงการหนังไทยเมื่อหลายสิบปีก่อนว่าเมฆวินัยก็คือดาวดวงหนึ่งที่โดดเด่นของวงการบันเทิง เมฆ วินัย ไกรบุตรปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นหัสนัยไกรบุตร เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เมฆ วินัย ไกรบุตรเป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากจากภาพยนตร์เรื่องนางนาคเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนเขาได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้านนั่นเอง สำหรับภูมิลำเนานะคะ ภูมิลำเนาเดิมของเมฆ วินัย ไกรบุตรเดิมมีภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ซึ่งอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน เมฆ วินัย ไกรบุตรจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และศึกษาต่อระดับปริญญาโทบริหารในสถาบันเดียวกัน มีกิจการของตัวเองที่นอกเหนือไปจากการแสดงก็คือขายปุ๋ย โดยมีโลโก้เป็นรูปหน้าตัวเอง เมฆ วินัย ไกรบุตรเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ ถ่ายโฆษณา และเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของแกรมมี่ อาร์ เอส ประมาณช่วง พศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาก่อนจากนั้นก็ได้แสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ ราว สี่ห้า เรื่อง เช่น หอบรักมาห่มป่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ชายหัวใจไม่พายเรือ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้น ซึ่งในขณะนั้น เมฆก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมฆวินัยไกรบุตรก็ได้มาเล่นหนังเรื่องนางนาค โดยเมฆวินัยไกรบุตรรับบทเป็นมาก ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของนนทรี นิมิบุตร และภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวก็ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ อย่างสูง ทำให้เมฆวินัยไกรบุตรมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางขึ้นมาด้วย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมฆวินัยไกรบุตรก็ได้รับบทเป็น อ้ายอิน ในหนังเรื่องบางระจัน ซึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จทางรายได้อีกเช่นกัน และหลังจากนั้น เมฆวินัยไกรบุตรก็ได้เล่นหนังอีก สามสี่ เรื่อง แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนประสบความสำเร็จเท่ากับหนังเรื่องนางนาคและบางระจัน และผลงานโดดเด่นของเมฆวินัยไกรบุตรนอกจากหนังเรื่องนางนาคและบางระจันแล้ว ก็มี ก็ยังมีละครเรื่อง อตีตาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม้เลือกเกิดได้ ไกรทอง พ่อตาปิ่นโต อตีตา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลิงพระนางและหนังปล้นนยะอีกด้วย ส่วนชีวิตครอบครัวนั้น คุณเมฆวินัยแต่งงานกับคุณเอ๋ชลดาแสนสินรังสี แฟนสาวนอกวงการ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และทั้งคู่ก็มีบุตรธิดาด้วยกัน สามคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมฆวินัยไกรบุตรก็ได้แจ้งข่าวว่าตัวเองนั้น ได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง ทำให้งานในวงการบันเทิงค่อยๆลดลง เพราะอาการป่วยเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ทำให้เมฆวินัยตัดสิน พาครอบครัวย้ายกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัด และเริ่มขายของออนไลน์เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งหลังจากที่ต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพองมาเป็นระยะเวลา นานถึง ห้า ปี ซึ่งก็ถือว่าคุณเมฆวินัยนั้น มีความเป็นนักสู้ พยายามรักษาตัวเองทุกวิถีทางเพื่อให้อาการป่วยดีขึ้น ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาการป่วยของเมฆวินัยไกรบุตรก็เริ่มทรุดลง ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพมหานคร สิริอายุได้ ห้าสิบสี่ ปี วี วี่ News ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเมฆวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้านของวงการบันเทิงด้วยนะคะ ซึ่งทางคุณเอ ภรรยาของคุณเมฆก็ได้นำร่างของคุณเมฆไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด สิริพงษ์ธรรมนิมิตร และจะมีพิธีรดน้ำศพเย็นวันนี้ เย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับเปิดใจกับสื่อมวลชนหลังจากที่ต้องสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป โดยภรรยาของคุณเมฆเผยว่า พี่เมฆเข้าโรงพยาบาลล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนหน้านั้นวันที่ สิบห้า น้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เมฆหยุดหายใจไปชั่วขณะ ช่วงที่พี่ออกไปรับลูกและพี่ก็รีบกลับบ้าน พอกลับไปถึงน้องเขาก็กระตุ้นให้ฟื้นก่อน ตอนแรกพี่คิดว่าเขาอาจจะแค่ค้างไป แต่พอหลังจากนั้นเขาก็มีอาการแปลกๆไปคือ เขาก็จะเรียก หอมตลอดเวลาแล้วก็บอกรัก ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้อยู่ สองสาม วันแล้ว เขารู้สึกเหนื่อยมากเลย ซึ่งเราคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล ซึ่งเราก็บอกให้เขานอน บอกให้เขาพัก พอวันที่ สิบแปด เขาก็มีอาการเกร็ง และเราก็เรียกฉุกเฉิน หลังจากวันนั้น พี่เขา ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เขาก็ไม่มีสติอีกเลย ซึ่งเราก็มีลางสังหรณ์เหมือนกันว่ามันผิดปกติ เพราะเขาไม่เคยบ่นเหนื่อย และพูดกับพี่อยู่เสมอว่าให้สู้ด้วยกัน สู้อีกนิดเดียวก็จะหลุดแล้ว ในช่วงที่เขาพูดประโยคเหล่านั้นมาเราก็ใจไม่ดี แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป คิดแค่ว่ารอบนี้อาจจะหนัก ไม่คิดว่าจะ ไม่ไหว คุณหมอวินิจฉัยว่าสาเหตุที่เสียชีวิตมันเกิดจาก คุณหมอตอนแรกประเมินว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเขา สามสิบหก องศาตลอด และความดันก็ตก หัวใจเขาเต้นช้าลง และน้ำเริ่มท่วมปอด แต่ด้วยความดันตก มันไม่สามารถรีดน้ำออกจากปอดได้ มันเป็นภาวะที่อันตราย ก็เลยปล่อย ซึ่งพี่ก็อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวานจนเขาไป ซึ่งก่อนจะจากไป หมอก็ให้พี่เข้าไปคุย พี่ก็บอกเขาว่าให้เขาสู้ แต่ถ้าสู้ไม่ไหว มันห้าปีแล้ว มันยาวนาน เขาสู้มาตลอด พี่เขาสู้มากเลย และเขาก็คิดถึงครอบครัวตลอด ซึ่งเขาก็จะบอกว่าสู้เพื่อเรานะ พี่ก็จะบอกว่าให้สู้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้ามันไม่ไหว ถ้าเหนื่อย พี่ก็พักนะ เขาก็รักและห่วงเรานะ เราก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่าไหว เขาจะถามตลอดว่าพี่ไหวไหม ดูแลในบ้านทุกอย่าง มันเป็นภาระของเรามาตลอด เขาก็ถามพี่เสมอ พี่ว่าที่เขาฝืนเพราะว่ากลัวพี่ไม่ไหว แต่พอพักหลัง มาเห็นพี่ออกสื่อบ่อย บอกว่าพี่ไหว พี่ทำได้ไม่ต้องห่วง เขาก็คงหมดห่วง ก็อยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงแล้ว เขาทำดีที่สุดแล้ว เขาอดทนเพื่อครอบครัวมาเยอะมาก เป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูก และคุณเมฆวินัยก็สร้างเป้าหมายให้พี่ตลอด เวลาหลังจากนี้ไปสิ่งที่พี่เมฆต้องการจะสานต่อเราก็จะทำทุกอย่างให้ลูก ให้ดีที่สุด ในฐานะแม่คนหนึ่ง ในฐานะเมีย จากวันนี้ไปพี่จะทำทุกอย่าง ซึ่งหลังจากที่เขาป่วยหนัก เราก็วางแผนเปิดธุรกิจเพิ่ม เริ่มมีการดีลงานกันหมดแล้ว บริษัทใหม่ก็เปิดแล้วด้วย และกำลังจะเปิดบัญชีทำนั่นทำนี่ จนเขามาทรุด ตอนนี้ เขาเสียก็บอกลูกๆว่าตอนนี้พ่อเขาเสีย เขาก็อึ้งไปแป๊บหนึ่ง แต่พี่ก็รู้ว่าเขาเสียใจนั่นแหละ เขาก็ไม่กินข้าวเลย ปกติจะเป็นคนทานเยอะ และเขาก็กำลังพยายามเข้มแข็ง เพราะเขารู้ว่าเราเป็นหลักแล้ว พี่ก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับพวกเขาในเรื่องชีวิต พี่จะทำเต็มที่เหมือนสมัยที่พี่เมฆอยู่ พี่จะทำให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้เขา และอยากให้พวกเขาเข้มแข็ง เพราะว่าสิ่งที่พ่อเขาปูทางไว้ พี่เชื่อว่าเขาเห็นแล้วเขาจะเข้าใจครอบครัว จริงๆแล้วความรู้สึกตอนนี้พี่ก็ไหวเป็นช่วงๆ บางทีพี่ก็อยากปล่อยโฮ บางทีพี่ก็อยากจะกอดศพเขาไว้ อยากจะอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่พี่รู้ว่ามันทำให้คนรอบตัวเขา พี่น้องเขา แม่เขาและลูกๆมีความเครียด รวมไปถึง พ่อแม่พี่ที่เขาก็กลัวว่า เพราะ ว่าห้าปีที่เขาป่วยพี่ไม่เคยห่างเขาเลย พ่อแม่พี่เขาก็กลัวว่าพี่จะไปตามเขา แต่บอกตรงนี้เลยว่าพ่อแม่ไม่ต้องกลัว พี่ไหว หนูไม่ตามพี่เมฆไปหรอก เพราะเอ๋มีหน้าที่ต้องดูแลลูกอยู่ เอ๋จะดันลูกให้ดีที่สุด นี่ก็เป็นคำพูดสำหรับคุณเอ๋ภรรยาที่ดูแลคุณเมฆเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม วี วี่ News ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของคุณเมฆวินัยไกรบุตร สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมฆวินัยไกรบุตร อาลัยเมฆวินัยไกรบุตรเสียชีวิตแล้วในวัย ห้าสิบสี่ ปี ปิดตำนานอดีตพระเอกร้อยล้านหลังจากป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และต้องรักษาตัวเองมานาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เอออนชัญญาภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตรได้แจ้งข่าวเวลา ยี่สิบสาม จุดสี่สิบเก้า นาฬิกากับการสูญเสียและจากไปอย่างสงบของสามีที่โรงพยาบาลสายไหมแขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งได้ระบุว่า หลับให้สบายนะคะ อาร์ ไอ พี จากภาวะความดันตก ติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุด ท่ามกลางเพื่อนสนิทและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเสียใจกับการจากไปของอดีตพระเอกดังคนนี้เป็นจำนวนมาก โดยเมฆวินัยไกรบุตรปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี นักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าของฉายาพระเอกร้อยล้าน ผู้มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องนางนาคเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองและต้องรักษาตัวเองมานาน จนต้องพักการทำงานในวงการบันเทิง และจากไปอย่างสงบ